ทลายโกดัง เครื่องสำอางอาหารจีน ไร้คุณภาพยึดของกลาง สี่แสนชิ้น ปคบริษัทร่วมอย.ปูพรม หก จุดทลายโกดังเครื่องสำอางอาหารจีน ไร้คุณภาพยึดของกลาง สี่แสนชิ้น มูลค่ากว่า สี่สิบหก ล้านบาท พบเปิดหน้าร้านออนไลน์มีออเดอร์วันละเป็นพัน วันที่ ห้า มีนาคมพลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์บุภาสุวรรณผบกปปลาคอควายบใบไม้ พันตำรวจเอกวีรพงษ์คล้ายทองผู้กำกับสี่บกปปลาคอควายบใบไม้รวมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการแห่หลาย อย.นำกำลังเข้าตรวจค้นโกดังจัดเก็บผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและอาหารนำเข้าจากต่างประเทศ หก จุดในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี สมุทรปราการและกรุงเทพมหานครตรวจะยึดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง อาหารนำเข้าจากต่างประเทศ วัตถุอันตราย เครื่องมือแพทย์ และผลิตภัณฑ์สมุนไพร หนึ่งร้อยเจ็ด รายการจำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบห้า ชิ้น มูลค่ากว่า สี่สิบหกล้านสองแสน บาท สำหรับเป้าหมายเข้าตรวจค้นประกอบด้วย หนึ่ง บ้านคลองสวน อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการพบคนงานอยู่ระหว่างแพ็คบรรจุสินค้าลงกล่องพัสดุเพื่อจัดส่งให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อตรวจะยึด ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์อาหารและวัตถุอันตรายจำนวน ยี่สิบเก้า รายการเช่นยาสีฟันเครื่องสำอางยี่ห้อต่างๆ จำนวน สองแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบ ชิ้น มูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท โดยโกดังดังกล่าวยังเปิดร้านค้าออนไลน์กว่า สิบ ร้าน สอง โกดังย่านแขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร เข้าตรวจค้น สถานที่จัดเก็บ และไลฟ์สดขายสินค้าตรวจยึดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง วัตถุอันตราย เครื่องมือแพทย์และผลิตภัณฑ์สมุนไพรจำนวน ยี่สิบเจ็ด รายการมีเครื่องสำอางที่ไม่ได้จดแจ้งและแสดงฉลากไม่ถูกต้องประเภทยาสีฟันครีมทาผิว ผลิตภัณฑ์ที่ใช้แต่งหน้า และเครื่องสำอางที่มีเลขจดแจ้งแสดงฉลากไม่ครบถ้วนถูกต้องประเภทครีมกันแดดโฟมล้างหน้า วัตถุอันตรายที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน ประเภทผลิตภัณฑ์ยากันยุงชนิดน้ำที่ใช้กับปลั๊กไฟฟ้า เครื่องมือแพทย์ลักษณะคล้ายเครื่องพ่นยา เอ็น อีวิวเลเซอร์ รวม เก้าร้อย ชิ้น ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับ แผ่นแปะสะดือลดความอ้วน จากการสืบสวนเพิ่มเติมพบว่าโกดังดังกล่าว มียอดขายวันละ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน ออเดอร์ โดยเปิดร้านค้าออนไลน์จำนวนกว่า สิบ ร้าน และทำมาแล้ว ห้า ปี สาม บ้านพักพื้นที่ต่อคลองเจ็ด อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีตรวจยึดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเช่นโลชั่น และครีมบำรุงเส้นผมจำนวน หก รายการรวม หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้า ชิ้น มูลค่ากว่า สองแสน บาท โดยโกดังดังกล่าวเปิดร้านค้าออนไลน์จำนวน สี่ ร้าน และทำมาแล้ว สอง ปี สี่ บ้านพักในพื้นที่แขวงสามวาตะวันออกเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครตรวจยึดผลิตภัณฑ์อาหารกึ่งสำเร็จรูปสำหรับประกอบอาหารเป็นหม้อไฟหมาล่าเช่นฟองเต้าหู้รูปแบบต่างๆ เครื่องและซุปก้อนหมาล่า เส้นหนึบรสมันม่วง รสมันเทศ และวุ้นเส้นรสมันม่วง วุ้นเส้นรสป่วยเล้ง ห้า โกดังในพื้นที่ตบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการตรวจยึดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเช่นครีมบำรุงผิวแชมพูและเครื่องสำอางที่ไม่แสดงฉลากเป็นภาษาไทย หก สถานที่จัดเก็บสินค้าในพื้นที่แขวงมักกะสัน เขตราชเทวีกรุงเทพมหานครตรวจยึดผลิตภัณฑ์อาหาร พุทราจีน สอดไส้อัลมอนด์และผลไม้อบแห้ง รวมตรวจค้น หก จุดตรวจยึดของกลางเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง วัตถุอันตราย เครื่องมือแพทย์ และผลิตภัณฑ์สมุนไพรรวม หนึ่งร้อยเจ็ด รายการจำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบห้า ชิ้น มูลค่ากว่า สี่สิบหกล้านสองแสนบาท ส่งพนักงานสอบสวนกกสี่บกปปลาคอควายบใบไม้ ดำเนินคดี จากการสืบสวนเพิ่มเติมพบว่าสินค้าทั้งหมดมีการนำเข้ามาจากประเทศจีน ส่วนใหญ่ไม่แสดงฉลากเป็นภาษาไทย และบางรายการระบุฉลากภาษาไทย จากการแปลโดยโปรแกรมอัตโนมัติหลังจากนี้กกสี่บกปปลาคอควายบใบไม้จะขยายผลสืบหาแหล่งที่ตั้งโกดังที่ลักลอบนำเข้าและขายผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิดกฎหมาย เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป พลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์กล่าวว่าสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่บกปปลาคอควายบใบไม้พบโฆษณาจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์อาหารและวัตถุอันตรายที่ไม่ได้มาตรฐานผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ จึงสืบสวน จนทราบถึงสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายที่นำเข้ามาจากประเทศจีน ก่อนขอหมายศาลเข้าตรวจะค้น รวมกับอย.จับกุมผู้เกี่ยวข้อง พร้อมยึดของกลางส่งพนักงานสอบสวนกกสี่บกปปลาคอควายบใบไม้ดำเนินคดีตามกฎหมายสำหรับของกลางที่ยึดมาได้จะส่งตรวจสอบที่กรมวิทยาศาสตร์ การแพทย์ถ้าพบมีส่วนผสมอันเกิดอันตรายจะเรียกเจ้าของมาแจ้ง ข้อหาต่อไป พลตำรวจตรีพัฒนศักดิ์กล่าวด้วยว่าปฏิบัติการดังกล่าว เกิดจากการเฝ้าระวังในการตรวจสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ผิดกฎหมาย และไม่ได้มาตรฐานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้บริโภคและขอฝากความห่วงใยมายังพี่น้องประชาชนในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพมาบริโภคควรเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่แสดงฉลากสรรพคุณส่วนนประกอบผู้ผลิตและสถานที่ผลิตที่ครบถ้วนน่าเชื่อถือ และตรวจสอบได้เพราะฉลากผลิตภัณฑ์เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจซื้อสินค้ามาบริโภคหากแสดงฉลากไม่ครบถ้วนถูกต้องอาจทำให้ผู้บริโภคเข้าใจผิด เมื่อนำไปบริโภคอาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพได้ และขอเน้นย้ำกับผู้ลักลอบนำเข้าสินค้ามาจำหน่ายทั้งหลายว่า อย่านำสินค้าที่ผิดกฎหมายมาจำหน่าย โดยเด็ดขาด หากพบจะดำเนินการทางกฎหมายให้ถึงที่สุด ทั้งนี้ผู้ที่พบเห็นการกระทำความผิดกฎหมาย ในลักษณะอื่นใด สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วน ปคบริษัท หนึ่งหนึ่งสามห้า หรือเพจ ปคบริษัทเตือนภัย ผู้บริโภค ได้ตลอดเวลา